ยังอยู่ในรถอยู่เลยตอนนี้ห้าโมงครึ่งหาโมงเึิงนะพี่น้องเนาะแงานงมือแรงจากประเด็นเงินหายในร้านนะจ๊ะ จากประเด็นเงินหายในห้านเนาะพี่น้องเออกต่มีเอฟเสือกเอฟโอ้ยเอฟเสือกเอฟตีนเมื่อ,อไหร่กันกับมาแสดงความคิดเห็นเนาะอะืกับมาแสดงความคิดเห็นอะไรวะห้าเรื่องระบาดนีกหาเรื่องวะเนี่ยนะหาเรื่องวะประมาณว่า ยังก็เงินบริได้หายดอกเงินในล้านนะบริได้หายดอกที่ว่าออกมาเนี่คือจะให้เอฟซซื้อกล้องวงจรปิดให้ยูซนมันเป็นแผนของพวกทำยูทูบโฆษณาขอบใจใหลายที่แสดงความคิดเห็นเนอะอยูซ่องแม่น้องเทนกับบอกกามาแสดงยูซ่องอันอยัู่ซ่องกูฮ่นาวะกันเนาะ โซ่ก so ูสีบอกเดอ้อตอนแรกกูก็บร่ได้ขิดด้อว่าเอออยากให้เอฟซีเสือ,อนงกล่องวงจรให้พอแต้มุกมาคอมเมนต์เท่านั้นแหละกูขิดเลยได้บ่านนี้ขอบใจหลายๆติ่สี่ทางให้ก็ฝากเดอ้อพี่น้องเดอ้อเอฟซีทีน่าหากักหลายๆคนฝากซื้อกล่องวงจรให้แน่เนาะให้มันสมกับความถี่มันแบบมันมาคอมเมนต์เด้ มันสมกับคำที่มันอันนี้เหมันสมพรปากมันอันดีเนเนาะกับปได้จากต่อว่าปรได้จากเทียงยกับไพ้ใจกับผู้ได้ดอกตอนนี้กะปวดหัวปวดหัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นยัง <c oughs> นะคิดยังบอกลยตอนนี้เรื่องกล้องวงจรเนี่ยบอกกับคิดอยู่กับอยากได้อยู่ในกรณีว่ามันเกิดมาจังสี่แล้วก็จะได้อยู่แต่ว่า มาฟังราคามันแล้วก็แพงเตะพาก็เลยแบบสงักความคิดไว้ก่อนคิดถบทวนเบิ่งข้างอีกก่อนเจ้าจังได้ดีกระป๋องวงจรอยากได้อยู่แต่ว่าบออยากได้ราคาที่มันแพงอันเด้มันาดสีบปแพงสําหรับคนที่เขามีเงินเงินลายเงินเรือใสเหมือนสามหาลอยมีอยู่สี่โตสุดหนึ่งมีสี่โตแต่ว่ามันต้องได้เสือวายไฟเพิ่มเครื่องติดตั้ง,งว i f ไฟเพิ่มอีก บ่าไปอยางสองหมื่นผมก็จะยังมัท่านว่าดอ่ยุติไปซะกอ่อนคิดเขียดเกบไม่เกตก็ขขืนพ่อไม่เกตปวดหัวตอนแรกนะบริคิดดอกที่ว่าออกไปนะว่าออกไปตามเหตุการณ์ซื้อบริคิดว่าเออจะให้เอฟซีสื้อซอยโน่นนี่นั่นก็จะให้ซื้อหายนะเขาถักไปเลยมาเบ่ากซีดอกพี่ครับ ซื้ออันนี้ให้หน่อยที่ครับซื้อกล้องให้หน่อยปวดหัวเนาะนนะเงินกับรนด,ดวงในหล,ลายดอกแต่ว่ามันแบบว่ามันเสียความรูซื้อแบบเออจังไรวะมันยังเกาะมันส่องโบ่น้ำคนของท้เฮานี่แหละ คนกองเฮ้าวนี่แหละคนละว่างเองบมเป็นหูเป็นตาสอยกันาอยจะคอมเมนต์ได้เร,ราก็สั่งแม่ซื้อดอกสวยไม่ได้สนใจดอกตอนนี้นะก็สั่งตัวซื้อดอกอย่าคอมเมนต์ได้ก็สั่งคอมเมนต์ไปโหลดมันก็หาความขิดเขาบ่ได้เนาะ วกอคติพวกคิดร้ายมันก็ต้องคิดไปในทางหลบอยู่แล้วน้องว่าเออ,อยากให้คนฝากเงินให้นู่นนี่นั่นเลยดิที่จริงน่นะไม่ได้คิดไม่ได้อยากคิด,ดว่าอยากให้กนได้ฝากหรอกฝากคนที่เขาอยากฝากนะมึงเ่าเห็นตายเขาก็มาฝาก มึงสิอธิบายมึงสิมานั่งหายเงี้ยๆออกคลิปกับมีไฟฝากแม่มึงดอกหรือว่าอาไปตามเหตุการณ์สื่อกับความคิดของมันเนาะก็หามันบ่ได้ให้มันเว้าไปโลดให้มันคอมเมนต์ไปเลยมันจะคอมเมนต์ได้นะกับกับเขอให้สมพรปากที่มันว่าเนาะกัขอมีคนฝากมาให้กัขอมี FC ฝากมาสื่อกล้องให้เนาะในราคา13,500 น้ำมันสมสมกับที่มันวาวกันดิฉันจะไม่ยอมเข้าบ้านฉันปวดหัวออกมากแบบนี้คนเดียวอย่างสีนะ่นละถ้ามถแมันค่แมันทอแมยังอยู่ในรโทูตามไปทนาซ้ายแล้ว จะมาคนเดียวเวลามีปัญหาเวลาเอียงมาเนี่ย็มีแต่ไปคนเดียวแล้วไปอยู่คนเดียวดียว,ยวอ้ครับผมมีหมู่ดิถ้าบผมมีเสี่ยวคือคนอื่นหลายคนม่นได้ขบภยัยแล้วก็ผมมีภัยขบก็ได้แต่สักก่ไปตัวคนเดียว อยากหนีไปไก,ก,กลๆให้มันสบายใจสั่งพิธ่านแล้วบะได้คลายมันอี่ผมมีอารมณ์สคลายสคลายไปเห็นอะไรวะคลายไปเห็นันหายจะเส อยู่ลาวเนาะว่าพื้นอยู่ลาวอีหยังกะจัดแย,ย่ไปบิดคือกล้องอยู่และคืออยู่ไทยน่ยอยู่ในติ๊กต็อกเนี่ยราคาถึกถือพี่น้องเว้ยเฮาเห็นอยู่เห็นหลายอยู่ราคาถึกถอนะ่ะสามารถแบบเอ่อเว้าผ่านกล้องได้เลยดีบึ่งในโทรศัพท์ได้ใดเสื่อมต่อกับโทรศพัพท์ การราค่ากับบริได้แพงอันนี้ความคมชาติประสัดแบบดีหมื่นสามหาเราะดับนี้ัวที่ธรรม,มาดาแบบไร้สายเจ็ดพันเจ็ดพันนี่ก็ยังสูงอยู่เลยนี่เงินไปสื่อคลองไปแล้วถาเงินจำนวนนี้นไปสื่อนี่มันก็สิบมอมีมุลพวกว่าออกไปนี้เลยกับว่าจะให้คกนฝากเงินมาเนี่ฝากมาไม่นด่พี่น้องเอ้ย กูได้ก็ได้ฝากมาโดนดยินดีครับวดหัวมีการมาบอกว่าเงิน High หมได้หายดอกเบี้ยทำนองไปว่าความขีดมันธนาอนอกคือววาแลลยคนเนะมันก็ขีดว่าคืาอการมันก็สิขีดว่าคนที่มันมาสอบนั่นแหละมันก็สิขีดว่าเออคือมาเวาสื่ออ,อยากได้เงินสื้อกลอง ค่ะค่ที่เงินกูก็หายไปแล้วมันยังหาือมันยังมาหาเรื่องว่าเงินกูบ่หายโอ้เงิ์เหลือไหลไม่ได้จังหวะเงินกูบ่หายมันคอมเมนต์นะคือมันเห็นกับตาเนี่ยเนาะทัานเก่งจริงขัานเก่งปะหนังกระฝากเงินโอนเงินมาให้กูนะ่ัวโอนเงินมาแทนกูนะ่ัวเงินจำนวนที่มันหายนะ ี่เป็นเงินบาทกับสิประมาณหมอลาม้านพันดอกคนท้าสวยมากมันสิคิดแทนคนอื่นเนาะแล้วก็ออกความขีดเทนไม่ตามตัวมันคิดอะไรเรื่องขีดแทนคนอื่นนี่มันสิอันดับหนึ่งคนทั่วไปมันมันสิคิดแทนคนอื่น,นอ,อันดับหนึ่ง อย่าขีดยักษ์สางใม่สุดหอกซุกซุปเปอร์มาห้างกูดแดดหรอกซุปเปอร์เดลมาหนึ่งข่าวกูสิแตกดอกนะแต่ละมือแต่ละเบ้นก็ไดดคอมเมนต์อีสักกระสังมาสุดดอ,เอกเงินก็หายไปแหละมันคืนมาบ่ได้หอกนะแล้วก็หายไปก็หาใหม่แต่ว่าต่อไปก็คือสิเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ม่ท่านได้ขีดดอกว่ามันสีเกิดเรื่องไบมิ่งนะก็ย่อนท้าวเองแนวอะไรลายอย่างหลายแนวบวกเขากันท้าเองแนวท้าวขีดว่ามันสีบกเกิดคือทำกันเกิดความแน่แน่ความแน่นอนคืนนอความบ่แน่นอนจะทิ้งแน่นอนทุกคนเอ้ทิ้งแน่นอนที่สุดก็คือทุกคนก็ต้องตายฮะเดเออจังหวะเออมนุษย์นะ เวลาต่อกย้ำซ้ำเติมเมี่ยก็ทีหนึ่งเนาะสุดยอดหลายคนก็อยากพูดว่ามันเสียเท่าใดต,ตัวเขาเองก็ห้ามโมโหว่ามันเสียอะไรไปนะเพราะว่าเขา,มาไ,นะไม่ได้นับไม่ไดะ หลายหคนกับสิคิดว่าคนน่ะนายเป็นคนเอามันบอกเอาไปดอกมันมีเงินใบ 1, พ, 2, พันกีบสองพันกีบนะมันจะไปเห็นอย่างคนเอาเองนะแต่มันไปใส่คำถามคือมันหายไปใส่นี่แหละอยากได้คำตอบเพามันหายไปใส่แต่มันก็ได้คำตอบจะหกโมงแล้ว ล่าสุดน้องเทนนันโทรมาสามสายบริหารบ่าวอยู่ไหนมากินข้าวบ้าวอยู่ไหนบ่าวอยู่ไหนอ่านซื้อคำตอบไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นเหนื่อยด้เหมื่อยใจเบิร์ดกำลังใจ เปินกำลังใจกับมมบ่มีได้ปะเนี่ยบุมีกับบ,กบ่ได้มีอันพอดีใหก้กำลังใจเด้อยากใจง่ายพอทีสามเติมกับผมเป็นหยังก็ขอบใจเด้อทุกคนมันก็ต้องเจอปัญหาแหละพี่นอ้องเอ้ยเรื่องแบบนี้มันก็ต้องเจอกันอะไรทุกคน ทุกคนมันต้องเจอปัญหาทุกคนแต่ว่าปัญหามันก็สินละอรย่างดึงหลอกหลดเมื่อตะว่าเอาเขามาดึงสร้องแหงเนะ้ะมาคนเดียวอยู่คนเดียวอันตรายนะใช่อันตรายไปถามว่ากลัวไหมย่านอยู่ส่วนมากโบเคยไปใส่คนเดียวบกเคยไปใส่คนเดียวสเปนจะกลับอี่เลย ตนแลกวสีสอีแม่ซอนมานะครับก็ขอมาดอกหัวทัวัดตะแลกวสีโทรหายแม่ซอนไอแม่ซอนที่เผือกกับเผือกอยากหูเลว่าบ้านอ้อมขางกับแมวนี่ยะเขาเจ้ากัอยากหูเงนินจะเปน็นแบบบ่หูเลยบ่หูเพราะว่าบระเด็นับอันนี้บอกตามตรงแต่สันนิษฐานสื่อเดี๋นี่ประมาณเ้าคิดแบบ บออ่อหอดหาแสนดอกปะ่ะขิดว่าส,สื่อนะนี่หรือมันอาจสิเกินหรือมันอาจสิบบ่ฮหอดกระ่แนใจเฮ้ากบบ่แนใจคื้กันหมามันสนั่มใดเนียกว่าก่อนสิพาเด็กๆไปเที่ยวเมื่อวานนี่ตอนสี่โมงกว่าไปเปิดเก๊ะดึงลิ้นสากออกมาแล้วก็หน,นับเลือกหนับเอาเงินที่เขาหนับเอาเงิน จำนวนหนึ่งแล้วก็ป้าไว้อยู่ในถุงยางครัดีดิแต่ยังเงินมันนันมัน,มนลายไอ้มันลายอยู่เงินนันก็เหลือเท่าไรกอเ้ามาหนาบมาดิเท่าไรก็18 0 0 0บอ่อ19พันบ่เท่าไรสูงก็ลืมไปได้เลย 1 15, 17, 19, ิบ0 0าเจ็ดเ้ันือนเงินสิบ0ก้าพัแล 19, ้วส0 0 0กิาพันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ทงยางนะมันอยู่นอกทง,ง,งยางในในทงยางมีตะเลียนนี่30บาทนี่ก็คือเงินในทงยางนะมันหุบออกไปเบิดนะหุบออกไปแบบโปรเทนไงดาวสือส่อเด้วยว่าจำนวนเงินเท่านั้นเท่านั้น จริงนะโมโหมันหน่อยกว่าหันหรือว่าหลายกว่าดาสิหัวหนจะลอคลอสิ่งีบด,ดียืนอยูย่ท่เท้านะบมันบ่รู้สึกต่อ มันมีความรู้สึกใดๆเด็กให้มอกเคยยืนยืในยในจุดนี้นะเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้นะตัวกูเพาะไม่มีใครที่จะมาสู้แทนมึงได้